Welcome to Health Wise, the podcast where each episode takes you on a journey to discover the best tips for nurturing your body and mind. Let's walk together toward a life of better.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Health Wise Podcast วันนี้เราจะมาพูดถึงวิตามินดี ซึ่งมีความสำคัญต่อสุขภาพของเรา แต่หลายคนกังวลเรื่องแสงแดดที่จะทำร้ายผิว ไม่ต้องห่วงครับ วันนี้ผมมีวิธีรับวิตามินดี ทั้งจากแหล่งอาหารและจากแสงแดดแบบปลอดภัย โดยไม่ต้องเสี่ยงผิวเสียการได้รับวิตามินดีจากแหล่งอื่นๆ เริ่มกันที่แหล่งอาหารที่สามารถให้วิตามินดี แก่เราได้ครับ ถ้าคุณไม่สะดวกออกไปรับแดด หรืออยากลดความเสี่ยงจากแดด ลองเลือกอาหารเหล่านี้ครับ หนึ่ง ปลาที่มีไขมันสูง เช่น แซลมอน ทูน่า และปลาซาดีน นอกจากจะให้วิตามินดี แล้วยังมีโอเมก้า สาม ที่ดีต่อหัวใจ สอง ไข่แดง เป็นแหล่งวิตามินดี ธรรมชาติที่หาได้ง่าย สาม นมและผลิตภัณฑ์นมเสริมวิตามินดี ไม่ว่าจะเป็นนมโยเกิร์ต หรือเนยที่เสริมวิตามินดี สี่ เห็ดที่ได้รับแสง ยู วี เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์ การทานอาหารเหล่านี้จะช่วยให้คุณได้รับวิตามินดี เพียงพอในวันที่ไม่สะดวกออกไปตากแดด การรับวิตามินดี จากแสงแดดอย่างปลอดภัย แม้ว่าอาหารจะเป็นทางเลือกที่ดี แต่แสงแดดก็ยังเป็นแหล่งที่สำคัญ ลองมาดูวิธีรับแสงแดดแบบไม่ต้องกังวลเรื่องผิวเสียครับ หนึ่ง รับแสงแดดในช่วงเช้าหรือเย็น ช่วงเวลาก่อน สิบโมงเช้า และหลัง สี่โมงเย็น แดดไม่แรงเกินไป คุณยังคงได้รับวิตามินดีได้อย่างปลอดภัย สอง สวมเสื้อผ้าปกป้องบางส่วน ปกป้องใบหน้าและมือด้วยเสื้อผ้า แต่ปล่อยให้แขนและขาได้รับแสงแดด สาม ใช้ครีมกันแดด เอส พี เอฟ ต่ำ ทาครีมกันแดดในบริเวณที่ต้องการปกป้อง แต่ปล่อยให้บางส่วนของร่างกายได้รับแสงเพื่อให้ร่างกายสร้างวิตามินดีได้ สี่ รับแสงแดดทางอ้อม แม้แต่การอยู่ในที่ที่มีแสงแดดผ่านกระจก หรือแสงธรรมชาติในบ้าน ก็ยังช่วยให้คุณได้รับวิตามินดีบ้างครับ ทำไมต้องระวังแสงแดดแรง แสงแดดแรงเกินไปอาจทำให้เกิดฝ้า กระ หรือเสี่ยงต่อมะเร็งผิวหนัง ดังนั้น ควรหลีกเลี่ยงช่วงเวลาที่แดดจัด และใช้วิธีที่ผมแนะนำเพื่อปกป้องผิว การรับวิตามินดี จากทั้งแสงแดดและอาหารสามารถทำได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสี่ยงผิวเสีย การดูแลตัวเองด้วยวิธีเหล่านี้จะช่วยเสริมสุขภาพของคุณในระยะยาว หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะช่วยให้คุณมีแนวทางในการดูแลสุขภาพอย่างปลอดภัย ขอบคุณที่รับฟังครับ แล้วพบกันใหม่ใน Health Wise ai Podcast ตอนต่อไป สวัสดีครับ